เอามาฝั่งของสเปนบ้างดีกว่าค่ะลาลิก้าสเปนนะคะเมื่อคืนนี้มีมาดริดดาร์บี้นี่ก็เดือดนี่คุณปักนี่รู้คิวนะเนี่ยมาเลยเห็นไหมสเปนเมื่อคืนนี้มาดริดดาร์บี้เนี่ยมา
โอ้ ครับ ทำไมอ่ะ เสมอนี่
นี่เกมลาลีกาสเปนมาดริดดาร์บี้ค่ะก็เป็นแอตมาดริดที่เจอกับเรอัลมาดริดนะปรากฏว่าก็ครึ่งแรกเนี่ยมาเล่นยังเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์
ครับ
ครึ่งหลังค่ะมิลิเตาก็จัดการยิงให้ราชันชุดขาวขึ้นนำไปก่อนหนึ่งศูนย์นะคะแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยต้องเป่าหยุดเกมชั่วคราวเลยมีแฟนบอลเจ้าบ้านฝั่งหลังประตูมาดริดดันเคลี้ยงของลงมา
อยู่นำก่อนด้วยนะ อืม
นะทีมงานแล้วก็นักเตะเจ้าบ้านต้องไปหูไปขอคือ ทางฝั่ง ของ
Venía llamaba la atención por los parlantes del estadio, pero al no tener
แอต มาดริดเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมคะเห็น ภาพไหมเคลี้ยงของลงมาโยนเหมือน
โยนอะไรลงมาครับ
respuesta decidió suspender el partido por unos minutos.
โยน ขวดป้าหรืออะไรเนี่ยแล้วมีมาเริ่ม
มันเป็น
Mientras los
มาหนึ่งปุ๊บก็
มันเป็นถุง
jugadores iban al
ปาไง
มันเป็นถุง
vestuario, Koke y Simeone iban atrás de la portería para hablar con los aficionados.
เออนะทีนี้เนี่ยก็เลยต้องหยุด เกมชั่วคราว เลยค่ะแล้วก็ฝั่งของนักเตะแอตมาดริดอะไรเงี้ยก็ ต้องไปบอกเฮ้ยอย่าอย่าทำแบบนี้
Simeone pedía calma y cabeza porque al ir perdiendo esto les
อย่าทำแบบนี้ นะ ซึ่ง
โอ้ซิเมโอเน่ลง
perjudicaba
เนี่ยซิเมโอเน่ลงมาคุยเองเลยบอกว่าเฮ้ย
เองเลย
you ทำแบบนี้ไม่ได้ นะ
มันจะโดนปรับไง
ใช่แล้วสโมสรก็เสียหายไง สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เจ้าถิ่นก็บุกหนักค่ะหลังจากกลับมาเล่นได้นะก่อนตีเสมอได้นาทีบาปนะเก้าสิบบวกห้าเลยเป็นกอเรอาที่ยิงได้นะแล้วก็จบเกมนี้แบ่งกันไปทีมละแต้มแต่ขู่ในเกมนี้เดือดมาก
อืม
หลังจบเกมค่ะอันเชล็อตติเองก็ยอมรับนะคะว่าคือ เขาเปลี่ยนตัวจน ทำให้
Esto es un empate
ทีมเสียประตูตีเสมอนั่นแหละ
bastante distinto porque
โอ้โห โค้ชอย่างนี้นะ
แต่เขาไม่เสียใจนะเขายอมรับว่า
หาได้ที่ไหนในโลก
ใช่ก็ความผิดเขาเองแหละแต่ไม่เสียใจ
ganarlo, pero eh,
ค่ะจนทำให้
puede pasar, el rival es muy fuerte, tiene muchos recursos, muchas cualidades.
ทีมต้องเสียประตูตีเสมอจากการเปลี่ยนตัวนักเตะเพราะว่าความเหนื่อยล้าของนักเตะเองเนี่ยก็ต้องปรับ แผนอะ
Una pena que
ใช่
ตอนนี้เขาก็ ยังมองเป็นด้านที่บวกอยู่ที่ทีมเนี่ยเก็บได้หนึ่งแต้มในการเจอกับขู่คู่แข่งที่ดี
ha sido en el último minuto cuando el equipo,
และทีมก็อยู่ในฟอร์มที่ดีตอนนี้โฟกัสไป
como cuando nos ha adelantado el marcador, lo hemos hecho muy bien, controlado bien el partido,
ที่แชมเปี้ยนส์ลีกวันพุธแล้วนะคะ ส่วนเกม ในระหว่างเกมที่ มีมันหยุดไปหลายนาทีเนี่ยอันเชล็อตติก็มองว่า
estuvimos cerca, pero creo que
เอาจริงๆผมก็เป็นแค่โค้ชนะรับผิดชอบแต่เรื่องในสนามไอ้ที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคนอื่นจะตัดสินใจยังไง
eh, estuvimos peleando.
โทษ
ละกัน
ฉลาดตอบตลอดเลยนะอันเช่เนี่ย
เนาะเขาตอบดีเนาะเออ
มันจะไปให้คุมอะไรได้อะ
อะ ส่วนทางด้านของซิเมโอเน่เองก็โอ้โหออกโรงตำหนิเลยค่ะบอ
Que la gente que ha cometido
กว่าไปว่าไปทางของกูตัวว่า
esos incidentes,
ไปดันไปยั่วยุอ่ะ
tendrá que tomar
อืม
พูดตรงเขามองว่า
una decisión cómo se tiene que tomar.
ฝั่งกูตัวไป ยั่วยุแล้วก็ทำให้เกม
No necesitamos de esa gente.
มันดุเดือดแบบไม่จำเป็น
ตัวเปิดเลย
Venía llamaba la atención por los parlantes del estadio, pero al no tener respuesta decidió suspender el partido por unos minutos.
นะมองว่ากูตัว เองต้องรับผิดชอบการกระทำของ ตัวเองด้วยคุณสามารถฉลองประตูได้ แต่แบบ ไม่ใช่จะแบบไปที่อัฒจันทร์เยาะเย้ยทำท่าทางยั่วยุมันดูไม่ดีเลยแ
Mientras los jugadores iban al vestuario, Koke y Simeone iban atrás de la portería para hablar con los aficionados.
ล้วสิ่งที่ตามมามันก็ แย่พอๆกัน ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดู นะว่าลาลิก้าจะสอบสวนประเด็นนี้หรือเปล่านะคะ แต่เรื่องของกูตัวนะว่าจะโดนสอบสวนใน
Simeone pedía calma y cabeza porque al ir perdiendo esto les perjudicaba directamente.
กรณีเหมือนไปยั่วยุแฟนแฟนบอลฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าแต่ฝั่งแอตมาดริดโดนแน่ๆค่ะลาลิก้าเองก็คงจะต้องลงโทษจากการก่อความวุ่นวายของแฟนบอลในเรื่องนี้นะคะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
พูดตามตรงกุ๊กตัวเขาไม่ใช่คนเรียบร้อยอ่ะ
ก็นิดนึงเหมือนกันนะเออใช่
ไปแปลเอาเอง <laughs> ไปแปลเอาเองครับ เขาไม่ธรรมดาอยู่ฮะ
เขาไม่ธรรมดาอยู่นะคะฝั่งของโอ้โหเมื่อวานบาร์เซโลนาก็แพ้นะ
อืม อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
วันก่อนเลยฮะ
เออวันก่อนไม่ใช่วันวันก่อนแต่ทีนี้
สองวันก่อน แพ้โอซาซูน่า
ชายโอซาซูน่าแพ้ โดนไปสี่ลูกไหมน่าจะมีเออสี่สองอ่ะ
สี่สองครับ อืม
นะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะลาลิก้าเองก็อนุมัติคำขอของบาร์เซโลนาที่จะเซ็นสัญญากับเชสนี่แล้วนะคะเพื่อมาแทนทางด้านของ
เธอไม่มีแต่สเตเกนเจอยังไงรู้ไหม
แทสเตเกน
พวกนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆ พอเห็นว่าโกไม่เก่ง
อืม
ลากหลบโกเข้าไปยิงอะ โอซาซูน่า
เออไม่ไว้หน้ากันเลยอ่ะ
โอ้ โห
นะ โดยบาร์เซโลนาก่อนหน้านี้ก็มีการยื่นคำร้องถึงลาลิก้านะคะเรื่องของการสูญเสียนักเตะที่บาดเจ็บจนต้องพักนานกว่าสี่เดือน
อืม
ซึ่งคือที่ต้องทำเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าแล้วทำไมคืออย่าลืมว่าบาร์เซโลนาเขามีเรื่องปัญหาเพดานค่าเหนื่อยอะไรอย่างงี้กันอยู่ด้วยซึ่งสโมสรเนี่ยสามารถใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือนของเอ่อเงินเดือนของแทร์สเตเกนเนี่ยมาทำให้เชสนี่เนี่ยสามารถลงทะเบียนนักเตะได้
โอ้
คือก่อนหน้านี้ก็ก็ใช้ไปหนึ่งรอบละมีนักเตะบาดเจ็บแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
ใช้วิธีนี้มาซึ่งอันเนี้ยก็คือลาลิก้าเนี่ยน่าจะอนุอนุมัติคำขอเรียบร้อยก็น่าจะเซ็นมาได้ไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม ครับ อืม